สำหรับและ
Welcome to TARNCHAT.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องTARNCHATนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเพื่อนๆก็อยู่ในช่วงของ How to และ DIY นะคะสำหรับ How to ในวันนี้นะคะตันจะพาเพื่อนๆนะมาตัดรูปให้เป็นวงกลมนะคะ หรือตัดรูปให้เป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเนาะซึ่งวิธีนี้นะคะจะเป็นวิธีที่ลดขั้นตอนลงมาจากวิธีที่แล้วนะคะ และก็จะพาเพื่อนนะคะมาแต่งรูปสินค้ากันค่ะ ซึ่งการแต่งรูปสินค้าในครั้งนี้นะคะตันก็จะบอกเทคนิคต่างๆเนาะที่ตันได้แต่งลงไปนะคะ โอเค งั้นเราไม่รอช้าแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
ก่อนอื่นเลยนะคะตันก็จะเริ่มแต่งภาพสินค้าก่อน โดยเราจะเข้าแอปแล้วก็ตั้งขนาดภาพใบใหม่ที่เราต้องการเลยนะ ซึ่งตันจะตั้งอยู่ที่ขนาด 2560 x 2560 นะคะ จากนั้นเราก็เลือกเอาภาพสินค้าที่เราจะแต่งขึ้นมา เพื่อทำการดูดโทนสีในภาพออกมาค่ะ เพื่อให้ภาพสินค้าของเรามีความคุมโทนนะคะ ซึ่งวิธีการดูดสีก็เหมือนเดิมนะคะ โดยเราจะใช้เครื่องมือดูดสี แล้วก็ไปจิ้มในส่วนที่เราต้องการนะคะ เมื่อได้โทนสีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเทสีพื้นหลังลงไปก่อน และเราก็จะเพิ่มชั้น layer อีก1ชั้น เพื่อเพิ่มพื้นหลังอีกสีหนึ่งค่ะ ซึ่งในที่นี้นะตันจะใช้สีขาวนะคะ และตันก็จะเพิ่มลูกเล่นให้กับชั้นพื้นหลังสีขาวนี้นะคะ โดยการใส่กรอบลงไปค่ะ ซึ่งวิธีการเพิ่มกรอบนะคะ ก็คือไปเลือกชั้น layer สีขาวก่อน แล้วก็กด Alpha Lock 1 ครั้งนะคะ จากนั้นก็ไปที่ฟิลเตอร์แล้วก็เลือกกรอบค่ะ ซึ่งวิธีการก็จะเป็นไปตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ เมื่อได้กรอบนอกกับกรอบในเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปตันก็จะมาเพิ่มเส้นโค้งตรงขอบของกรอบค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มลูกเล่นเข้าไปอีกนิดหน่อยเนาะ และตันนะคะก็จะใช้บัตรของปากกา marker นะ ซึ่งถ้าของใครติดแม่กุญแจแบบตาลนะคะ เราสามารถใช้ฟรีๆได้ด้วยการดูโฆษณาของแอปค่ะ ซึ่งเรานะจะสามารถใช้ได้ฟรีถึง 18 ชั่วโมงเลย เมื่อได้เส้นโค้งเสร็จแล้วนะ ต่อไปนะคะก็จะมาลบพื้นหลังสีขาวให้เป็นวงกลม เหมือนเป็นรอยเจาะรูปกระดาษ เพื่อที่จะทำเป็นรูสำหรับร้อยเชือกค่ะ เมื่อได้รูเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะใช้ยางลบนะคะ มาลบเส้นโค้งสีน้ำตาลออก ให้ชิดขอบพื้นหลังสีขาวแล้วก็บริเวณรูค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเพิ่มรูปสินค้าเข้ามาตกแต่งแล้วนะ ตาลก็จะทำการตัดรูปภาพนะคะออกจากพื้นหลังก่อน ซึ่งวิธีการที่ตาลทำเนี่ยจะเป็นวิธีการแบบใหม่ค่ะ โดยเรานะจะวาดเส้น outline ในชั้น layer เปล่า จากนั้นนะคะก็จะเพิ่มชั้น layer และนำมาวางอยู่ข้างล่างชั้น layer outline ค่ะ และทำการระบายสีพื้นหลังลงไป ตรงนี้ตาลขอเน้นย้ำนะคะว่าสีพื้นหลังจะต้องต่างจากพื้นรูปภาพของเราค่ะ และใช้เครื่องมือคทาวิเศษนะคะ ไปคลิกเลือกในพื้นที่ของเส้น outline ค่ะ จากนั้นก็ทำการปิดตาลง แล้วก็ไปคัดลอก layer ชั้นรูปภาพของเราค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้รูปภาพที่ตัดออกมาจากพื้นหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปตาลก็จะมาแยกบราวนี่ออกเป็นชิ้นๆนะคะ โดยใช้เครื่องมือแลสโซ่มาวงและคัดลอกออกมาค่ะ ซึ่งตาลจะทำแบบนี้นะคะ จนครบทั้ง4ชิ้นเลย ได้ออกมาแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปตาลก็จะทำการเคลื่อนย้ายเขาค่ะ ให้เขาได้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะ เพื่อที่เราจะทำการตกแต่งภาพสินค้าต่อไปค่ะ และต่อจากนี้นะคะ ตาลก็จะทำการตกแต่งเขาเพิ่มเติมค่ะ ด้วยการวาดรูปภาพนะคะ ลงไปเนาะ ซึ่งอันเนี้ยตาลจะวาดเป็นกล่องบล็อกนะคะ ที่เขาเอาไว้ใส่บราวนี่อ่ะ ทุกคนน่าจะเคยเห็นใช่ไหมบราวนี่ที่เขาใส่เป็นบล็อก แล้วก็ขายเป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะ นั่นแหละค่ะ ตาลคิดว่ามันน่ารักดี ตาลก็เลยจะเอามาวาดใส่บราวนี่ของตัวเองด้วย ต่อไปนะคะ ตันจะมาทำโลโก้ให้กับบราวนี่กันค่ะ ก็จะใช้เครื่องมือนิ้วชี้นะ แล้วก็เลือกอุปกรณ์การวาดเป็นแบบวงกลมเหมือนเดิมนะคะ แล้วอันนี้นะ ตันก็จะใช้บราวนี่จริงๆนะคะ แล้วก็มาตีกรอบร่างภาพตามบราวนี่จริงนะคะ แล้วก็ลงสีระบายสีตกแต่งบราวนี่ให้เรียบร้อยเลยค่ะ อันนี้ตันก็จะมาตีกรอบเส้นสีขาวนะคะ ให้กับตัวขนมเรากัน เพื่อที่ให้ตัวขนมของเรานะคะ มันเด่นขึ้นมาค่ะ How to ตัดรูปเป็นวงกลม ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการตัดรูปเป็นวงกลมในวิธีใหม่เนาะ ซึ่งจะเป็นวิธีที่ลดขั้นตอนลงนะคะ เราก็ไปเพิ่มชั้น layer เปล่าขึ้นมา1ชั้นนะคะ จากนั้นก็ใช้เครื่องมือรูปชี้นะ แล้วก็ไปเลือกอุปกรณ์การวาดเป็นแบบวงกลมนะคะ ตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆคลิกเปิดตรงพื้นรูปด้วยนะ เพื่อที่จะให้พื้นหลังของเขาออกมาด้วยค่ะ แล้วเมื่อเราได้วงกลมออกมาแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาใช้เครื่องมือเคลื่อนย้ายค่ะ มาปรับขนาดหรือว่าให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นนะเราก็มาใช้เครื่องมือคทาวิเศษนะคะ คลิกลงไปในพื้นที่วงกลมเลยนะ และทำการปิดตาชั้นวงกลมค่ะ จากนั้นก็ไปเลือกชั้นรูปภาพแล้วก็ทำการคัดลอกขึ้นมา1ครั้งค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้รูปภาพออกมาเป็นแบบวงกลมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งวิธีนี้ก็ง่ายแล้วก็ขั้นตอนเนี่ยลดลงจากวิธีเดิมเยอะเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการตกแต่งข้อความนะคะ ซึ่งข้อความในรูปภาพทั้งหมดตาลจะเขียนเองนะ ซึ่งจะเป็นการเขียนมือนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆขอมานะ ว่าอยากให้พาเขียนตัวหนังสือแบบตาลค่ะ ยังไงเดี๋ยวตาลจะทำคลิปแยกออกมาให้นะคะ หลังจากนี้ก็ดูคลิปตกแต่งข้อความกันแบบยาวๆไปเลยนะคะ เสร็จแล้วต่อไปเราไปแต่งสีภาพกันต่อค่ะ ซึ่งตาลจะแต่งในแอปพลิเคชัน Snow ฟิลเตอร์ที่ตาลใช้นะคะ ตาลก็จะเลือกฟิลเตอร์ที่มันเข้ากับรูปภาพนะคะ ก็จะคลิกเลือกไปแบบนี้นะคะ จนเราคิดว่าอันนี้มันเข้าแล้วนะคะ เราก็จะมาปรับความสว่างของฟิลเตอร์นะ เอาตามที่แบบให้มันเหมาะสมนะคะ จากนั้นนะคะ ตาลก็จะมาปรับความคมชัดของภาพให้เพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ใครอยากจะเพิ่มสีให้มันเข้มขึ้นนะคะ ก็สามารถเพิ่มได้เลยนะ อันนี้ตาลก็เพิ่มสีเหลืองให้สีเขาชัดขึ้นค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ How to แล้วก็ DIY ในวันนี้ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์แล้วก็สามารถนำไปใช้กันได้นะคะ ซึ่งการตัดรูปภาพให้เป็นวงกลม หรือเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมในครั้งนี้เนาะมันก็จะลดขั้นตอนลงมาใช่ไหมเพื่อนๆก็จะสามารถที่จะประหยัดเวลาแล้วก็ทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะคะ และสำหรับการแต่งภาพสินค้านะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยสนใจให้ตาลแต่งให้นะ ตอนนี้นะคะตาลเปิดรับอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ซึ่งเรทราคาก็อยู่ที่ 1 ภาพเท่ากับ 25 บาทนะคะ และมีโปรโมชั่นในตอนนี้นะคะ ก็ 10 ภาพ 250 บาท แถมฟรีๆไปเลย 1 ภาพค่ะ ยังไงก็ถ้าเกิดสนใจนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาสอบถามกันในเพจได้นะ เดี๋ยวตาลจะมาตอบให้นะคะ โอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ตาลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาเป็นเพื่อนกับตาลเยอะๆนะ ด้วยการกด subscribe ค่ะสำหรับวันนี้นะคะตาลก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามตาลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวตาลจะเข้ามาตอบนะคะ บ๊ายบาย